ติ๊กอดีตภรรยาศรรามขอเบิกบุญเก่ามาใช้ หลังจากมีกระแสดราม่าถาโถมกันไปมาระหว่างคุณศรรามและติ๊กอดีตภรรยานะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเธอได้โพสต์คลิปโปรโมทมือถือยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะครับ บอกว่าใช้ดีมากนะครับ หลังจากนั้นก็มีกระแสตีกลับมานะ จากคอมเมนต์มากมายนะของชาวเน็ต ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเครียดหรือเปล่านะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้ลบคลิปดังกล่าวไปนะครับ และอัปเดตล่าสุดนะครับ เจ้าตัวได้ไปทำบุญใส่บาตรและมีการปล่อยปลาด้วย อัปเดตล่าสุดนะครับ ติ๊กอดีตภรรยาศรรามได้โพสต์อัปเดต IG ส่วนตัวพร้อมภาพนะครับ เธอกำลังตักบาตรนะครับ พร้อมแคปชั่นว่าสาธุ ลูกขอเบิกบุญเก่าและขอเบิกบุญใหม่ขอให้ผลบุญที่ลูกสร้างในอดีตและปัจจุบัน รวมอยู่ที่ตัวลูกช่วยปกป้องรักษาคุ้มครองวีจิลูกรัก และคนที่ลูกรักครอบครัวทุกคนด้วยเทอญ และถัดมานะครับ ติ๊กอดีตภรรยาก็ได้อัปเดตรูปที่2นะครับใน IG ส่วนตัวนะครับ เป็นรูปที่เธอกำลังปล่อยปลาที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ และนี่คืออัปเดตล่าสุดของติ๊กอดีตภรรยาศรราม มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิป ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน